سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر.
ประวัติความเป็นมาของศูนย์ประสานงานเครือข่ายศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าสนามกลางลำ ก่อนจะเป็นศูนย์ประสานงานที่เห็นอยู่ณปัจจุบัน เริ่มจากการเข้าร่วมเป็นเครือข่ายดูแลเด็กกำพร้าในย่านคลอง10คลอง11ลำเจดีเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว และรวมกันเป็นกลุ่ม4เครือข่าย อันประกอบไปด้วยกลุ่มแบนชโด มีฮัจยีฮานาฟีลอยมา กลุ่มอันฮูดาครูซอและแชเปีย กลุ่มไซกองดินฮัจยารอมะมูฮัมหมัดซอและ กลุ่มสนามกลางลำคุณอนุชาลอยมา ต่อมาครูซอและได้มีผู้อุทิศที่ดินที่คลอง16คูน้อย และมีผู้สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างที่คลอง16เมื่อสร้างเสร็จจึงได้ย้ายไปจัดกิจกรรมกันที่คลอง16ชื่อว่ามัสยิดดารุซอฮาบะห์ทางกลุ่มสนามกลางลำเห็นว่าที่มัสยิดดารุลมุฮิบบีนสนามกลางลำได้มีการจัดการเรียนการสอนอยู่แล้วในภาคกลางคืน ทางคุณอนุชาลอยมา จึงเห็นว่าถ้าเปลี่ยนมาเป็นภาคกลางวัน และนำมารวมกับโครงการแสงศรัทธาด้วยอาทรของทางมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า และมีการเลี้ยงอาหารมีการแจกทุนเพื่อการศึกษาด้วยจะเป็นการดี ในฐานะเป็นคณะกรรมการบริหารมัสยิดจึงได้ประชุมคณะกรรมการและขออนุญาตอิหมัมให้มีการจัดโครงการนี้ขึ้นมาด้วยความเห็นชอบโดยใช้นักวิชาการจากทางมัสยิดได้แก่อาจารย์มูบารอกมะฮัมหมัดซอและห์คุณนัวสนุกิจ อาจารย์ฟาริดผักสัง อาจารย์อับดุลลอฮ์รื่นเรืองฤทธิ์และอาจารย์มนาฟจันขาว บางส่วนจะเป็นนักวิชาการจากทางยาตีมทีวี ต่อมาเมื่อปลายปี 2558 ได้ย้ายมาจัดกิจกรรมที่บ้านโตลาบ ด้วยเหตุผลบางประการ โดยการเอื้อเฟื้อสถานที่ของคุณมะฮมูดอะมุฮัมมัดประเสริฐ ให้ใช้ในกิจกรรมเรื่อยมา ได้ใช้จัดกิจกรรมเดือนละ2ครั้ง คืออาทิตย์ที่2และอาทิตย์ที่4ของทุกเดือน ช่วงของเดือนรอมฎอน จะจัดทุกสัปดาห์ แต่เลื่อนเวลาจัดเป็นช่วงละหมาดอัสรีถึงมักริบและละศีลอดร่วมกัน รวมทั้งละหมาดมักริบและ ถึงละหมาดตะรอเวียะห์ จากนั้นเมื่อประมาณปี 2560 พวกเราได้ทราบข่าวดีจากผู้ใจบุญ ได้อุทิศที่ดินให้พวกเราสร้างศูนย์การเรียนรู้เป็นเครือข่ายของเด็กกำพร้า ผู้ที่มีส่วนร่วมอุทิศที่ดินคือทายาทของฮัจญีดาวุฒใจบุญและภรรยาของท่านคือฮัจญะห์รอมะห์ใจบุญ ในวันที่ 28 ธันวาคม 2560 ได้มีการโอนที่ดินจำนวน 176 ตารางวาให้กับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าเป็นผู้รับโอน ต่อมาได้ทำการปรับพื้นที่และลงเสาเข็มต้นแรก โดยฮัจญีอิรฟานใจบุญซึ่งเป็นทายาทของฮัจญีดาวุฒเป็นผู้ดำเนินงานในการก่อสร้างครั้งนี้เอง ในวันที่ 30 มิถุนายน 2561 ได้จัดงานวางรากฐานอาคารและระดมทุนในการก่อสร้าง และทำการก่อสร้างต่อมา ตามกำลังทุนทรัพย์ของผู้บริจาค ต่อมาวันที่ 28 ตุลาคม 2562 ได้มีการจัดงานหารายได้อีกครั้ง เพื่อที่จะให้อาคารแล้วเสร็จ แต่การก่อสร้างอาคารก็ยังไม่แล้วเสร็จ จนฮัจญีอิรฟานผู้ที่ทำการก่อสร้าง ได้มีความคิดว่าจะใช้ทุนทรัพย์ของตัวเองไปก่อน เพื่อที่จะให้อาคาร แล้วเสร็จโดยเร็วจะได้ใช้ประโยชน์จากอาคารและที่ดินผืนนี้เพื่อเป็นซอดาเกาะฮ์ยาริยะห์ให้กับผู้อุทิศที่ดิน ได้แก่ฮัจญีดาวุฒ ฮัจญะรอมะห์ใจบุญ และบรรดาทายาท ทางคณะกรรมการได้ประชุมปรึกษาหารือกันลงมติว่าจะจัดงานเพื่อระดมทุนอีกครั้ง เพื่อที่จะชำระค่าก่อสร้างที่ติดค้างอยู่ และค่าใช้จ่ายในกิจกรรมของศูนย์ ซึ่งในขณะนี้ทางศูนย์ได้มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้กับผู้ที่สนใจในเรื่องของศาสนา สอนอัลกุรอาน ครอบครัวกำพร้าที่อยู่ในความดูแลของศูนย์เครือข่ายสนามกลางลำแห่งนี้ มีประมาณ 60 ครอบครัว มีการมอบทุนการศึกษารายเดือนให้กับครอบครัวกำพร้าจำนวน 38 ครอบครัว โดยได้รับการสนับสนุนจากทางมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าจำนวน 23 ทุน โดยแบ่งเป็นทุนช้างเผือก 5 ทุน ทุนละ 1,500 บาท ทุนปกติ 19 ทุน ทุนละ 1,000 บาท ได้รับจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โดยผ่านทางอาจารย์อับดุลฮาลีมสุไลมัด อีก 15 ทุน ทุนละ 1,000 บาท เพราะฉะนั้นทางทายาทของฮัจญีดาวุฒ เห็นว่าการมอบที่ดินเพื่อสร้างอาคารหลังนี้ จะเป็นประโยชน์ในการศึกษาช่วยเหลือเด็กกำพร้าและประโยชน์อื่นๆที่ไม่ขัดต่อหลักการศาสนา จึงก่อให้เกิดอาคารหลังนี้ชื่อว่า อาคารใจบุญอุปถัมภ์
سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر.